สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้ง ในวันนี้นี่ก็จะพูดถึงโดยรวมๆข่าวคราวเกี่ยวกับก็อดซิลล่าแต่ครั้งนี้พูดถึง Shin Ultraman นะครับ จริงๆข่าวนี้มันก็มาสักพักก็แหละ แต่ผมอยากจะพูดถึงนะครับว่าเออ มันก็เป็นอะไรที่เจ๋งดีนะครับ ที่ Shin Ultraman เนี่ยได้ชิงเป็นหนังรางวัลเลยนะครับ ของทาง Japanese Academy Award ก็เลยประมาณออสการ์ของญี่ปุ่นสุพรรณหงส์บ้านเราอะเนาะก็เป็นงานรางวัลเกี่ยวภาพยนตร์ที่ใหญ่สุดในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง Shin Ultraman เนี่ยก็ชิงหลายรางวัลด้วยกันนะครับ ก็มาดูกันว่าชิงอะไรไปบ้าง โดยในข้อมูลในเว็บของ godzilla movie dot com นะครับ ผู้กำกับชิน Godzilla ได้ชิงรางวัล Japanese Academy Award นะครับ แล้วก็ชิง Best Picture ด้วย ก็ผู้กำกับชิน Godzilla ก็ผู้กำกับ Shin Ultraman เนี่ยคือคุณชินจิฮิกุจิ ซึ่งเป็นผู้กำกับร่วมชิน Godzilla นะครับ ในฐานะผู้กำกับฝั่ง Special Effect ของชิน Godzilla อย่างในนี้เนี่ยก็ชิงทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ารางวัลใหญ่สุดนะครับ Best Picture ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับ Best Director ชินจิฮิกุจิ Best Cinematography คุณโอซามุอิจิกาวะและเคโซซูซูกินะครับ Best Lighting มี Lighting ด้วยเหรอ รวมมีแบ่งประเภทด้วยนะครับ Best Art Direction ก็คือพวกกำกับศิลป์นะครับ คุณยูจิฮายาชิดะ ตัดต่อยอดเยี่ยมโยเฮคูริฮาระและฮิเดกิอันโนะอ่าทาดา และน่าจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่คุณไดกิอาริโอกะนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงว่าตัวฮิเดกิอันโนะเนี่ยก็เคยได้รางวัล Japanese Academy Award มาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ จากผลงาน Evangelion สามจุดศูนย์บวกหนึ่งจุดศูนย์ อะไรเนี่ย Thrice Upon a Time นะครับ ซึ่งก็มาดูกันว่ารางวัลนี้มีจุดไหนที่น่าสนใจบ้าง และจะเทียบกับรางวัลของชินก็อดซิลล่าด้วย ชินก็อดซิลล่านั้นชิงถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ชินก็อดซิลล่าชิง สิบเอ็ด รางวัลด้วยกัน และชนะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชนะ เจ็ด รางวัลนะครับ ทั้งภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม ถ่ายภาพยอดเยี่ยม กำกับศิลป์ยอดเยี่ยม จัดแสงยอดเยี่ยม บันทึกเสียงยอดเยี่ยม ตัดต่อยอดเยี่ยม เรียกว่าเสนอชื่อชิงรางวัลใกล้เคียงกันเนาะ ต่างแค่ชินก็อดซิลล่ามีนักแสดงเยอะกว่านะครับ ในขณะที่อันนี้เป็นนักแสดงหน้าใหม่นะครับ อ่ะ เริ่มจากล่างสุดเลยนะครับ คุณไดกิอาริโอกะนะครับ เขาคือใครวะ อ๋อ ก็คือคนที่เล่นเป็น ผมลืมชื่ออ่ะ ก็คือหนึ่งในหน่วย หน่วยในเรื่องชินอุลตร้าแมนเนาะที่ออกออกจะเนิร์ดๆหน่อยนะครับ ที่ตัวหลังก็สามารถแก้ปัญหาสามารถจัดการตัวอ่าเซตตอนได้นะครับ เออเนี่ยก็เนี่ยคนคนนี้นะครับ เพิ่งรู้นะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ เออได้ชิงรางวัลนักแสดงหน้าใหม่นะครับ ตัดต่อยอดเยี่ยม ก็ตัดต่อหรือการลำดับภาพเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเนาะ ชินก็อดซิลล่าเองก็ได้รางวัลตัดต่อยอดเยี่ยมนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวชินก็อดซิลล่าเนี่ยมีการตัดต่อที่ฉับไวนะครับ เรียกว่าทำให้หนังที่มีการสนทนาเยอะเนี่ยดูไม่น่าเบื่อเกินไป หนังที่เองก็มาโทนไม่ต่างกันนะครับ มีการตัดต่อที่ฉับไวเช่นกัน บวกกับสไตล์เป็นดูเป็นหนังโทคุซัตสึยุคเก่าๆด้วยเนาะ ก็ถือว่าเล่าเรื่องมาได้กระชับนะครับ และอย่างหนึ่งหนังเนี่ยมีศัตรูอุลตร้าแมนมาเยอะพอสมควรไง ดังนั้นการจะลำดับเรื่องเนี่ยให้คนดูเข้าใจง่าย ก็ถือว่าไปท้าทายนะครับ อย่างฉากตอนอุลตร้าคิวอ่ะตอนต้นเรื่องเนาะที่เป็นการแสดงเห็นสัตว์ประหลาดหลายตัว ซึ่งคนญี่ปุ่นดูน่าจะ get แหละ มาถึงที่ชิงรางวัลนี้นะครับ เดี๋ยวเกิดเป็นคนฝรั่งที่อ่านซับเนี่ย โอ้โห แม่งเร็วชิบหายแน่นอนนะครับ ตอนที่ขึ้นแบบ สัตว์ประหลาดแต่ตัวโผล่มาให้โดนกำจัดน่ะเนาะ กำกับศิลป์ยอดเยี่ยม อา Art Direction ตั้งแต่ตัวชินก็อดซิลล่าแล้วนะ ชินก็อดซิลล่าก็ได้ Art Direction ใช่ไหม ก็ Art Direction นี่ก็จะหมายถึงพวกการ setting ฉากนะคล้ายๆกับ Production Design มั้งนะ ก็รูปแบบงาน Production ก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะ เพราะเอาจริงดีไซน์อุลตร้าแมนกับนั่นรวมถึงพวกดีไซน์สัตว์นั่นรวมถึงดีไซน์สัตว์ประหลาดด้วยนะ ก็ถือถ้าเอามาได้ดีอยู่นะ ตัวสัตว์ประหลาดก็ดูเป็นสัตว์ประหลาดยุคใหม่ดี แต่แง่ของ production อย่างอื่นเนี่ย พวกแบบฉาก setting เนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ อันนั้น Art Direction เนี่ย ก็น่าจะหมายถึงตัวดีไซน์ของตัวไคจูเอเลี่ยนอุลตร้าแมนนะครับ Best Lighting เรื่องนี้ก็คว้าเหมือนกับชินก็อดซิลล่าก็คว้าเหมือนกันนะครับ Best Lighting การจัดแสง ก็มันเป็นรางวัลที่ปกติ เนื่องไหมรางวัลใหญ่อย่างออสการ์มันก็ไม่มีการจัดแสงเนาะ ในโทนสีของตัวชินก็อดซิลล่าเองมันก็ดูเป็นโทนสีที่ดูเรียกว่าไงนะ ไม่ได้หวือหวา มันดูเน้นสมจริงเหมือนกับเราดูข่าวอะไรแบบนั้นนะครับ ชินอุลตร้าแมนเองโทนสีก็คล้ายกันอยู่นะ คือมาในโทนที่ดูเป็นธรรมชาติดูสมจริงอะไรแบบนั้นนะครับ สงสัยได้ชิงเพราะจุดนี้แหละที่จัดแสงมันดูเป็นธรรมชาตินะครับ Cinematography ชินชินก็อดซิลล่าก็ชนะไม่ต่างกันนะครับ ก็ในแง่ของการถ่ายภาพเนี่ย ก็ถือว่าในหนังก็มีมุมกล้องหวือหวาหลายฉากอยู่เหมือนกันนะครับ เวลามีนักแสดงคุยกันเอ่ยฉากสัตว์ประหลาดพูดกันเนี่ย มันก็มีมุมกล้องนี่แหละรูปแบบทำให้หนังเนี่ยดูมีด้วยนะ ดูไม่ใช่กล้องตั้งแบบตั้งคงที่เหมือนกับหนังโทคุซัตสึสมัยก่อนนะครับ พอไป ซี จี เนี่ยการเคลื่อนกล้องมาเลยดูหวือหวา ผมชอบตอนที่อุลตร้าแมนสู้กับตัวเมฟิลัสอะเออ ฉากหมุนกล้องการเคลื่อนกล้องอะดูเก๋ดีนะครับ Best Director ชินจิฮิงุจินะครับ ก็ได้รางวัลไปเหมือนกันนะครับในชินก็อดซิลล่า ก็ถือว่าตอนแรกผมก็สบประมาทแกไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแกเคยทำ Attack on Titan เวอร์ชันหนังออกมา มันก็ไม่ถึงกับแย่ แต่เนื้อแม้อนิเมะแม่งสุดยอดในตำนาน ตัวหนังค่อนข้างจะดูเป็น มันก็ไม่ได้อิงจากอนิเมะมังงะอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่หนังมันก็ยังไม่กลมกล่อมพอนะครับ พอไม่มีฮิเดกิอันโนะที่มาคุมในบทของชินก็อดซิลล่าเนี่ย ผมคิดว่าตัวหนังชินอุลตร้าแมนจะพาเหลวสิ แต่เลือกใครคนที่ตามอุลตร้าแมนมาก็จะว่าชินจิฮิงุจิเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องอุลตร้าแมนภาคเก่าๆมานะครับรวมถึง Power ด้วย ก็ถือว่าเออความติ่งของแก passion ของแกที่มีอุลตร้าแมนเนี่ยก็ทำให้หนังออกมาดูดีได้นะครับ ก็ถือว่าชิงพุ่งกลับไป นั่นเราถึง Best Picture ไอ้ถือว่าเซอร์ไพรส์อยู่นะ เพราะชินก็อดซิลล่าสาเหตุที่มันชิงเราได้รางวัล Best Picture ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเนี่ย อย่างหนึ่งก็คือมันไม่ใช่แค่หนังสัตว์ประหลาดไง มันคือหนังที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นเนี่ย ตัวหนังมันก็เหมือนเป็นนัยยะ ขนานกันของภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นญี่ปุ่นช่วงเวลานั้นเนาะ ทั้งสึนามิเอยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วหนังก็มีการเหมือนเสียดสี satire การเมืองญี่ปุ่นด้วย จึงไม่แปลกที่หนังเนี่ยได้รับความสนใจจากชาวญี่ปุ่นนะครับ และชาวญี่ปุ่นก็ชอบมากๆ จนได้รับรางวัลไป แต่กรณีของชินอุลตร้าแมนเนี่ย มัน มันคือหนังอุลตร้าแมนน่ะนึกออกไหม มันคือหนังของแบบ เรียกว่าไงนะ คนที่ passion กับอุลตร้าแมนในสูตรสำเร็จดั้งเดิมอะที่ว่าเป็นเอเลี่ยนมาแบบพิทักษ์โลกอะไรแบบนั้น แต่ขยายความเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับเอเลี่ยนด้วยนะครับ จุดหมายที่มันมาลุกรานโลกในรูปแบบต่างๆ ทั้งการกวาดล้าง แบบตัวอะไรนะ ซาลับหรือว่าตัวโซฟี่เองเนี่ย หรือว่าการค่อยๆแทรกซึมไปแบบเมฟิลัสเนาะ คือเมื่อดูโดยรวมเนี่ยมันก็คือหนังแนวไคจูสูตรสำเร็จที่เขาขยายเราออกมาได้ดีนะครับ บอกคิดว่าโทนของมันเนี่ย บอกคิดว่าสาเหตุที่มันที่ชิง Best Picture เนี่ย ก็น่าจะคล้ายๆ Top Gun Maverick นะครับ เพราะเราจะเห็นว่าในออสการ์ล่าสุดเนี่ย Top Gun ชิงบทภาพยนตร์ด้วยนะ ชิงภาพยนตร์เยี่ยมด้วย Top Gun ก็ถือว่าเป็นหนังตลาดเรื่องหนึ่งที่พล็อตเรื่องมันก็เชยนะครับ แต่เขาเล่ามาได้ดีไง ผมก็คิดว่าสาเหตุที่อุลตร้าแมนได้ชิง Best Picture ก็มาใกล้เคียงกันทั้งแบบเป็นหนังหวนระลึกถึงความทรงจำเก่าๆ แล้วก็เป็นการตีความใหม่ด้วยนะครับ ก็เราดูต่อไปว่าฮิเดกิอันโนะเนี่ยเพราะแกชิงตัดต่อด้วยไง ต้องรอดูซิว่าแกเนี่ยจะคว้ารางวัลมาได้อีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองแงะดูฮิเดกิอันโนะด้วยว่าเขาเคยคว้ารางวัลอะไรมาบ้างนะครับ ใน Japanese Academy Award เนี่ยแกได้กี่ครั้งแล้ว อ๋อดูเหมือนว่าเขาจะได้ครั้งแรกนะครับ จากผลงานของชินก็อดซิลล่านั่นเองนะครับ ทั้ง Best Editing ด้วยแล้วก็ Best Director นะครับ เพราะหนึ่งวันไอ้ผลงานของไอ้ชินอีวานเกเลียนเนี่ย เขาจะแบบเหมือน พอดูจากเนี่ยไอ้ตัวชินอีวานเกเลียนเนี่ยถึงแม้ตัวแอนิเมชันจะได้รางวัล Best Animation of the Year แต่มันก็ไม่ได้มีชื่อเครดิตของคนที่จะให้นะครับ เหมือนกับออสการ์สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมอ่ะ ที่จะเหมือนมีตัวแทนมารางวัลส่วนใหญ่ผู้กำกับนะครับ คือต่อให้ไม่มีชื่อเครดิตว่าเออ ใครเป็นคนจะได้รางวัลนี้ แต่คิดว่าหัวหน้างานเนี่ยคือคนที่คุมเรื่องนี้ตัวฮิเดเกะโนะ ก็น่าจะวัน Japanese Academy Award จากตัวชินอีวานเกเลียนนะครับ ก็เลยว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับชินอุลตร้าแมนผมก็คาดหวังว่ามันน่าจะมีภาคต่อนะ มันไม่เหมือนชินก็อดซิลล่าที่เนอะแม้มันถ้ามีภาคต่อมันจะหลุดไปอีกหนังแนวหนึ่งเลย มันไม่ใช่หนังก็อดซิลล่าแล้ว แต่ชินอุลตร้าแมนคิดว่ามันน่าไปต่อได้ อาจจะมาฐานะแบบชินชินอุลตร้าแมน multiverse universe เพราะไอ้หนังก็ปูเกี่ยวกับ multiverse ด้วยเนาะอาจจะมีอุลตร้าเซเว่นมาก็ได้นะครับ อะไรแบบนั้นแถมหนังก็ประสบความสำเร็จดีด้วย ก็หวังว่าจะให้มันมีภาคต่อนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับการเข้าชิงรางวัลของชินอุลตร้าแมนก็มาคอมเมนต์กันได้ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ